เจออีกแล้วบินว่อนเลย ดู ดูมัน ดูมัน โอ้โห ใครจะกล้าเข้าใกล้แล้วทีนี้ กระสังครับผม หรือว่าแตนรอบแลบ ดูฮะ ทำงานเจอสองรังนะครับ วันนี้ดูฮะ ดูแม่มันบิน ดู ถ้าโดนเข้าให้แล้วคนที่แพ้เราอย่าว่าถึง อย่าอู้ถึงเลยนะครับผม นอนโซมเลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องเล่นไม้เด็ดกับมันครับผม ก็คนเปิ่นจะทำงาน ดู ดูตรงไม้เด็ด นี่ครับผม นี่ นี่นะ ต้องแบบนี้นะครับผมเอาไปอยู่ครับ นี่ เกลี้ยงครับ ดูรังมันฮะ ดูรังมัน โอ้ย มันอย่างล้ำเหลือ ดู แตนรอบแรกครับผม หรือว่ากระสังครับผม นี่เรียบร้อย เสร็จ